ไม่มีเก้าอี้นั่งเลย
ไม่มีไม่นั่งเลย
นั่งนั่งหน่อยนั่ง
มันนั่งไม่ได้มันแคบ
ได้ นิดหน่อยนิดหน่อยวันนี้เล่ายาวหน่อยนะเพราะว่า วันนี้ใกล้จะสิ้นปีก็ประมาณ30ปีกันยาแล้วนะ ก็ปีหน้าก็ปีใหม่ นะว่าปีใหม่นี้เราจะทำอะไรนะครับ ก็อยากจะเรียนเพื่อนสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับว่า ปีที่1เราใช้โครงการเส้นทางโจรแล้วก็จับ นะครับเป็นการสกัดกั้น นะครับตำรวจทหารฝ่ายปกครองตชด.อะไรร่วมกันเนี่ยก็จับมากมายมหาศาลเลยแต่ว่า ปัญหาก็ลดลงเล็กน้อย ครับเล็กน้อยนะครับ ในปีที่2เราเอาโครงการ ค้นลังโจรมาเสริม นะเป็นโครงการน้าอ้อนเขาเนี่ย มาเสริมนะครับก็กวาดล้างเดือนละประมาณ2ครั้งเชียงรายนี่สัปดาห์ละครั้งเลยนะครับ ก็สามารถช่วยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการแยกแยะผู้เสพเนี่ยออกมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยัง ปัญหาก็ยังลดลงไม่มากนะครับเราก็มีความรู้สึกว่า ยังมีการขนมากมายอยู่นะครับการขนมากมายอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้ ท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านได้มาที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ได้เรียกประชุม ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการวางแผนที่จะดำเนินการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในปีหน้าเนี่ยว่าต้องทำอย่างไรกันในปีตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ มีมิติใหม่ครับ นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในปีงบประมาณหน้าด้วยนะครับ เราจะมีโครงการ สกัดกั้นเส้นทางการเงินของพ่อค้ายาเสพติดครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเรียนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเป็นสถาบันทางการเงินหรือว่า ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินถ้ามีเบาะแสนะครับ มีเบาะแสว่าผู้ที่ค้ายาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง ในสถาบันของท่านหรือว่าใช้สถาบันของท่านในการ โอนเงินหรือว่า ชำระเงินกันเนี่ยนะ ขอให้มาแจ้งพวกเรา ก็มีรางวัลตามกฎหมายปปงกฎหมายฟอกเงินนะครับขอให้มาแจ้งเรานะครับนี่ก็อยากจะเรียนเพื่อนสื่อมวลชนนะครับ นี่สำหรับการขนในวันนี้นะ ปีแรกเราจับง่ายครับเราดักเอาแล้วเราก็ไปดักเส้นทางโจรแล้วก็จับ แต่เดี๋ยวนี้วิธีการขนนี่มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงเพื่อที่จะหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะครับอย่างกรณีนี้นะครับกรณีนี้นะครับ ผู้ต้องหานี่ใช้รถบัสรถทัวร์เนี่ยขนนะครับก็ ตบตาเจ้าที่ในลักษณะว่า พานักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว นะนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เราก็ให้เกียรตินักท่องเที่ยวเราก็ไม่ขนนะแต่บังเอิญเรื่องนี้ผมสั่งเป็นพิเศษว่า ต่อไปนี้ผู้ประกอบการขนส่งทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนส่งสินค้า บริษัทขนส่งคนนะครับเขาขอให้เขาให้ความร่วมมือกับเราแล้วเราจะมีการสุ่มตรวจ นะครับสุ่มตรวจอย่างรายนี้ถือว่าเราสุ่มเจอ นะครับเราสุ่มเจอเพราะมีคนบอกผมหลายครั้งแล้วว่านักท่องเที่ยวที่มาที่วัดร่องขุ่นเนี่ย มีการลักลอบขนยาเสพติด นะครับผมก็มอบหมายพี่จำนานให้ท่านผู้การประจวบท่านรอง ทอมธนิศักดิ์นะครับรองประชาไปดูเรื่องนี้แบ่งหน้าที่แบ่งพื้นที่กันไปดูแล้ววันนี้เราก็สุ่มเจอชุดนี้นะครับ ผู้ต้องหาก็บอกกับเราว่าจะขนไปทางภาคอีสานไปขนไปกรุงเทพมหานครแต่ว่าคนเป็นคนอีสานนะครับ จริงๆก็อยากจะบอกผู้ต้องหาว่า เราได้ค่าจ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่คุ้มค่ากับการที่ถูกจับไม่คุ้มค่าเลยนะครับนี่ไปถึงกรุงเทพเนี่ยเขากำไรมหาศาล ครับเขากำไรมหาศาล นะครับแล้วเราสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ก็นอกจากคนเขาชาวดอยเนี่ยจะมีชาวบ้านเนี่ย มาขนอยู่เหมือนกัน นะครับมาขนเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเอาค่าขนเนี่ยมาล่อนะครับเอาเงินจำนวนหนึ่งมาล่อให้ นะครับ อย่างเป้เนี่ยท่านดูนะถ้าใครเป็นนักเลงกระเป๋าเนี่ย นะครับใครเป็นนักเลงกระเป๋า จะพบว่า ซิปเนี่ยยังไม่นั่นเลยนะ ซิปเนี่ยยังไม่ เดี๋ยวผมจะให้เราสังเกตนะ ถ้าเราไปซื้อกระเป๋าใหม่เนี่ย มันจะมีซิปอยู่ นี่อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเราต้องสังเกต ซิปอยู่งี้แสดงว่าเป๋าที่ใบมากไม่เคยใช้เลย เพราะปกติเวลาเราจะรูดซิปเวลาเราใช้ซิปสำหรับกระเป๋าใหม่เราต้องรูดไปก่อนรอบหนึ่งแล้วรูดกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วถึงจะเป็นซิป นะการที่มันคาอยู่อย่างเงี้ย ก็แสดงว่ากระเป๋านี่ใหม่มากใช้ครั้งแรก ใช้ครั้งแรกนะครับใช้ครั้งแรกนะเดี๋ยวผมจะให้ทางพี่ชำนาญไปดูว่าไอ้กระเป๋าใบนี้มันผลิตที่ประเทศไหน นะครับผลิตที่ประเทศไหนอาจจะผลิตที่แม่สายเชียงรายหรือผลิตที่พม่าหรือผลิตที่จีนเดี๋ยวตรวจสอบเส้นทางมานะครับ ยาล็อตนี้ เป็นยาของ แถวแถว ไอ้อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับแถวแม่ฟ้าหลวงนะครับแล้วก็มาจ้างพวกนี้ นะครับเอาไปส่งให้ใครรู้ไหม
ไม่ทราบเขาก็จะแจ้งไว้ทีครับผม
เนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่บอกอะไรเลยนี่เราเป็นหลงเชื่อยังไงที่ไปรับจ้างขนให้เขา
ผมเดือดร้อนเงินนะครับผมเดือดร้อนเงินประมาณ2 ล้านเลยครับ
เดี๋ยวถ้าขนรถนี้ได้เท่าไหร่
ไม่ทราบเราคิดว่าประมาณ2-3 ล้านเนี่ยครับ
นะ เดือดร้อนกันก็เลยไปขนรถบัสเป็นของเราเองใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นของใคร
ของแฟนจริงครับ
เป็นของแฟนทีหนึ่ง
ก็ซื้อให้ครับครับผมครับ
ก็เหมือนกับของเราเองนะครับเอามีอะไรท่านจะถามไหมครับ
คือเหมาเป็นทัวร์มาใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ก็เป็นรูปแบบวิธีหนึ่ง
เป็นคือเหมือนผมนี่เขาเหมาทัวร์ผมมาครับแล้วก็ผมจะหาโอกาสช่วงที่ทัวร์ขึ้นมาเนี่ยผมจะรับงาน
นะครับ อธิบาย
เนี่ยเหมือนครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรับงานผมก็ธรรมดาเขาติดต่อผมตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับแต่ไม่มีทัวร์ขึ้นมา ผมก็เลยปฏิเสธเขา และพอดี ทางนี้เขาสมัครอบต.ได้ เขาก็ นำหัวคะแนนขึ้นมาเที่ยว ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้รับงานนี้ครับ
จากใต้หรือว่าจากไหนจาก
ผม
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
จะสมัคร
จะสมัคร
สมัครอยู่ครับได้เบอร์แล้วได้เบอร์แล้ว
เลยพาอสม
ได้เบอร์แล้วได้เบอร์
เบอร์หนึ่ง
เลยพาอสมมาหาเสียง
ครับผม
มาหาตา
อย่าพูดดังไปเดี๋ยวผิดกฎหมายเลือกตั้งอีก
เออ